ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะ ในช่วงของ iDeaiDo วันนี้นะคะ เรามีของอัปเดตที่เหมาะสำหรับคนรักการอ่านหนังสือด้วยนะคะชิ้นแรกนี้นะคะก็คือเครื่องช่วยอ่านหนังสือเวลากลางคืน
ค่ะ
เนื่องมาจากว่าเวลากลางคืนเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรานอนกับคู่รักของเรา
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เขาอาจจะอยากหลับแต่เรา
ค่ะ
เออ
อยากจะอ่านหนังสือแต่เราอยากจะนอนติด
ไฟมันจะแยงตา
เออ
กัน
ครับ
ทะเลาะกันเป็นปัญหาครอบครัว
ดังนั้น
เออ
ซีเรียสนะ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็สามารถที่ทำให้คุณอ่านหนังสือได้เพราะว่าสามารถกดปุ่ม on และจะมีไฟออกมาที่เพลท
เอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
และเราก็สามารถอ่านหนังสือนี้ได้ โดยไม่ต้องมีไฟอลังการงานสร้างในห้องหรือแบบเนี่ยต่อแบบนี้เฉยๆแบบ
อืม
แพงไหมอ่ะ
ครับ
เก๋ๆเลิศ
แล้วไฟเนี่ยมันสว่างพอใช่ไหมครับพี่
แพงไหม
สว่างพอที่จะอ่านหนังสือเห็นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การอ่านหนังสือในที่มืดที่แสงสว่างไม่เต็มที่
อืม
ยังไงทำลายสายตาส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดบางทีเราอาจจะแบบขออ่าน2
ค่ะ
พารากราฟแล้วเดี๋ยวจะนอน
เออเออ
อืมอืม
สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
ก็สามารถที่จะแบบอ่านได้
อยู่บ้านเราอะนะ เอาไฟที่เวลาแม่เราไปตัดยางกันเราไปคาดหัวนะ แล้วก็ส่องเอาแบบนี้แหละ
ไฟกบเอ้ยเราเคยนะ
เออ เออ
ไฟ
อ่าน
ส่องกบ
จับกบ
หนังสือ
ไฟจับกบนะ อย่างนี้เลยแต่มันจะปวดตานิดนึงตรงที่ว่าเวลาส่องปุ๊บมันอยู่บนหัวหน้าผาก
เออ มันเลยเพราะฉะนั้นต้องก้มแล้วก็เหมือนคนที่แบบสายตายาวอ่ะ
พออย่างนี้ปุ๊บปวดตากว่า
เคยเห็นไหมผู้ใหญ่ของเราเวลาจะอ่านอะไรแล้วแบบนี้
ปวดตากว่าไฟส่องกบอยู่หน้าผากจะเอามาเล็งตรงนี้ก็ไม่ได้ปวดตากว่า
เออ แต่ที่สำคัญร้อนด้วยนะ
แล้วเวลาเก็บก็แบบเป็นที่ค่าหนังสือโอเค
เออเป็นที่คั่นหนังสือได้ด้วย
ใช่เป็นที่ขั้นได้ด้วยเออเลย
ถ้าเป็นไฟส่องกบวางบนนี้
ไม่นะดีไม่ดี
ไม่
ร้อนจากตัวหลอดอยู่แล้ว
ดูไม่ดีอย่าบอกเป็นiTeen นะคะไม่ได้เลยค่ะนี่ก็
เออ
ขอโทษขอโทษ
คือของชิ้นแรกสำหรับคนรักการอ่านหนังสือนะคะ
ครับ
ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นของที่เรียกได้ว่าชิ้นเดียวในโลก
ครับ
ค่ะ
เพราะมันคืองานทำมือนั่นเอง
ครับ
หลาย ๆ ครั้งนะคะที่เรานำของมาอัปเดตสำหรับ handmade
ค่ะ
เก๋ๆนะคะที่มีสไตล์ อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่คุณสามารถที่จะเลือกเป็นตัวอักษรใดๆก็ได้หรือเป็น
ครับ
prop ความกิ๊บเก๋น่ารักอย่างไรก็ได้
น่ารักอ่ะ
เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง
ครับ
อย่างนี้เราเลือกเลย อันนี้ของใคร
น้องบีมสะกดที่เด็กๆ BEAM
BEAM
เออ
บีม
ถูกไหม
นี่เด็กๆสะกด OUM
เอออืม
เราจะบอกให้นะคะว่าถ้าไม่ใช่ความครีเอทีฟนะคะหรือว่าการประดิษฐ์ประดอยการรักสวยรักงามเนี่ยมันทำออกมามันไม่เลิศอย่างนี้นะ
อืม ครับ
ไม่เนียบขนาดนี้
เออ
อ่ะถ้าเป็นบีมทำนะคะอ้าวชื่อเฉยๆอันนี้ก็เรียบๆเลย
หรอก
เบี้ยว
พลาสติก <laughs> ทำไม่เป็น
เอาแค่นี้ เอาแค่ตัวอักษร
เออ
ถูก
เขียนยังไม่ได้ขนาดนี้เลย
เออ
เมื่อกี้ดูปั๊บ
ไม่ต้องว่าเอาลวดมาดัด
เขียนยังไม่เคยเขียนแบบนี้เลยถูกต้อง
ครับ
ซึ่งนอกเหนือจากของที่พี่บีมบอกแล้วเนี่ยยังมีอีกรายรอบด้านหลังของเราเนอะพี่บีมเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากที่คาดผมแล้วนะคะ ก็ยังมีเคสโทรศัพท์มือ
อืม
เก๋ๆ
ถือ นี่เก๋มากนี่แว่นตา
ทุกอย่างเอ้
เฮ้ยไม่
ย
ด้วย
เอ้ยเราอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเรามุมมองเราอาจจะแคบนิดนึงโดยของ
เฮ้ย
ใส่แล้วแบบ
ประดับ
เออ
หมั่นไส้นางเนาะ
คือตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่แล้วไงครับพวกวินเทจพาสเทลพวกนี้เนี่ยคนเขาก็จะแต่งตัวกัน
ใช่
เก
แบบนี้นะครับเป็นสาวหวาน
๋
นี่และจะบอกให้ว่าไม่ใช่แค่แบบเอามาถือไว้เพื่อความเก๋อย่างเดียวกรณีที่โดนประทุษร้ายตอนกลางคืนถอดเคสออกมาแล้วตบ
ๆนี่
ก็สามารถเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวเองได้สำหรับสาวๆทั้งหลาย
ผม
และอย่างอันนี้นะสำหรับงานรับปริญญาใช่ไหม
เออ
สมมติว่าดอกไม้สดอาจจะเหี่ยวไงเตรียม
ครับ
เออ
ไว้ตั้งแต่เมื่อวันซืนเอาไปเพื่อนหลายคนอ้าวเ
เออ
เออ
พื่อนเรามี5 อยู่คนละมหาลัย
เออ อืม
ค่ะ
โอ้ยอย่าไปเอาไปให้มันเลยเด้อเอานี่เป็น
เออ
prop อ้าวเก๋ๆได้เลย
ใส่ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บขอคืนเอาไปให้เพื่อนมหาวิทยาลัยอื่น
ขอคืนบอกเฮ้ยยืมเขามา
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ทำมาจากไอเดียทำมาจากความรักแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่ทุกๆชิ้นเนี่ยมีแค่1ชิ้นในโลก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญคุณสามารถที่จะร่วม create ได้สมมติว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันมีที่คาดผมชื่อนี้ลองเป็นชื่อเราได้ไหมใช้เวลานานหรือเปล่า
อืม ครับ
15 นาทีก็ได้แล้วค่ะคุณ
ครับ
และที่สำคัญทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นฝีมือคนไทยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับของอัปเดตเก๋ๆชิ้นแรกนะครับจากร้าน Gift Shop Design นั่นเองครับส่วนชิ้นที่2ที่เราเห็นทั้งหมดนี่นะครับมาจากร้าน
ค่ะ
Estate de la Dress นั่นเองครับแต่ว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับขอสำเนียงที่ถูกต้องหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะ
เอสเตรเดรส
ช่วงหน้านะครับพูดเหมือนเดิมทุกเสาร์เลยละครับเพราะว่าเราจะต้องเกริ่นให้ทุกคนเนี่ยเร้าใจก่อนเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยติดตามเราต่อไปช่วงหน้า iSearch
อ๋อคือจะบอกให้ว่าคือจะงงไงงงแทนคนดูคือจะบอกว่าเหมือนเดิมทุกเสาร์ที่อยากจะมาบอกว่าช่วงหน้ามีอะไร
ครับ ใช่ครับ
อ๋อจังสันลาก็คือมีอะไร
จังสันลามันต้องเร้าใจเกิดกันก่อน
เออ
ของบีมนี่นะคะไหนๆอ่ะเบรกนี้เราอัปเดตของที่มีไอเดีย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยช่วงหน้า iSearch บีมจะไป search แบบการออกแบบตึกเก๋ๆที่มีไอเดียมากๆแต่เห็นได้จริงๆแล้วใหญ่อลังการมากเลย
ว้าว
โอ้พระเจ้า
ส่วนของอุ้มก็เป็นไอเดียเหมือนกันแล้วก็เป็นไอเดียจากสถาปนิกด้วยมันเป็นสวนแห่งความลับ
ความลับเอเดนหรือเปล่าเอเดนหรือเปล่า
อยากจะรู้ว่าเป็นความลับอะไรติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ
น่าสนใจ